สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถมาฝาก1คันนะครับ เป็น อัลติส ปี 2004 นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ 1.6 ตัว E Minor Change นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ขับใช้งานได้ปกติ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ภายในยังดูใหม่นะครับ ยางก็ใหม่นะครับ รถคันนี้เจ้าของบอกว่าจอดในบ้านตลอดนะครับ และที่สำคัญใช้ให้งานน้อย ภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับ สีครีมสวยมากนะครับ กระจกมองข้างก็พับแบบไฟฟ้านะครับ วิทยุเดิมนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ยางใหม่เลย ดูแลแล้วก็เช็คระยะเข้าศูนย์ดูแลอย่างดีนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ปลายปี 65 นู่นครับ จอดในร่มแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ แบบนี้ดีเลยครับ เขาถ่ายมาในร่มสวยมากนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบ หรือกำลังมองหารถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ ใครๆได้บ้างล่ะครับ ในราคาที่เขาเปิดมานะครับ 138,000 บาท เขาขายเงินสดนะครับ พร้อมโอนเลยเอกสารครบทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าใครพร้อมหรือเปล่า ถ้าสมาชิกพร้อมนะครับ มีเงินกำลังมองหารถไว้ใช้งานก็โทรไปเลยครับ ลองติดต่อพูดคุยดูนะครับ รถอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองนะครับ นัดดูรถได้ เกษตรนวมินทร์รามอินทราลาดปลาเค้านะครับ อย่างที่บอกเลยครับ รุ่นนี้มีอะไหล่ทั้งชาติ ใช้ยังไงก็ดูแลง่ายครับ ยิ่งคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อไปก็ขับอย่างเดียว สบายใจได้เลยครับ ภายในยังดูสวยงาม ดูดีนะครับ เป็นสีบรอนทอง ปี 2004 พอเจอรถสวยๆอย่างนี้ผมก็เลยอยากนำเสนอครับ ปกติก็ไม่ค่อยอยากจะหารถที่มันดูใหม่ๆ หรือราคาแรงๆ แต่ตัวนี้ไม่แรงครับ แต่รถดูสวย ถ้าใครชื่นชอบผมว่าน่าจะต่อรองได้ครับ ลองคุยดูเจรจาดูแล้วก็นัดดูรถได้นะครับ สภาพแบบนี้ก็เอาไปใช้งาน คุ้มเลย เหมาะที่สุดนะครับ ดูสีสันภายในก็ยังสภาพเดิมๆนะครับ การันตีรถบ้าน 100% นะครับ พร้อมโอนเอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคาแบบนี้ ถ้าได้สภาพแบบนี้ก็โอเคครับ ผมเอารถแท็กซี่มาให้ดูเยอะแล้วนะครับ ในส่วนของอัลติสหน้าหมู ก็เลยลองหารถบ้านมาดูเผื่อจะให้พี่น้องได้เปรียบเทียบสภาพรถบ้านกับรถอู่แท็กซี่ มันจะเป็นยังไงได้บ้างในราคาแบบนี้นะครับ ขนาดรถบ้านยังขายราคานี้เลย รถอู่แท็กซี่ก็เป็นเงินผ่อน เอาไปใช้งาน มีพี่น้องหลายคนที่พร้อม ก็เป็นเงินสดก็ซื้อได้ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนครับ ที่ทุนก็มีนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ความจำเป็นที่ต้องใช้รถ มันก็มีจริงๆ ครั้นจะให้เก็บเงินก้อนเพื่อจะไปซื้อเลย มันก็คงนานและก็คงยาก ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ถ้าใครมาทางนี้ไม่ได้ก็ลองไปทางแท็กซี่ปลดป้ายดูนะครับ แต่สำหรับคันนี้ใครสนใจโทรไปเลย ผมให้เบอร์โทรครับผม